สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Sinking Iron นะครับ ก็เป็นเกมใหม่เพิ่งออกมาเลยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะอย่ามัวเสียเวลามากนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ผมด้วยไป start game คืออะไรเราต้องลงไปดำน้ำด้วยเหรอ submarine นะเรือดำน้ำนั่นเอง
Hey!
เฮ้ยอ้าว
Hey, rookie!
ลูกี้อ่าเราชื่อลูกี้โอเค
Get to the sub downstairs. We're almost there. Let's be quick before someone else arrives.
เอา โอเค โอเค
Uh, Captain over.
Captain over โอเค move and mouse โอเค เขาบอกว่า เอ่อลูกี้เอาเข้าเอา เอาเรือดำน้ำลงไปเร็วเร็วเรากำลังจะถึงแล้วนะ อู้แมว แมว แมวแมว แมว แมว โอเคไปลงไปเรียก เอานี้ปะ กดอ้าวไม่ใช่ โอเคปะ ลงไปกันดีกว่า เอ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่นี่
Ah, isn't she pretty?
โอ้เธอไม่ ได้สวยงาม
Oh, and don't forget to pick up your toolbox before getting in the sub.
เลยเลย แต่อย่าลืมเอา toolbox มาด้วยนะ
Captain over.
อย่าลืมเอากล่องเครื่องมือไป โอเค Captain over แล้วแมวนี่คืออะไรอ่ะ แมวไปเถอะนะ โอเคเข้าไปในเรือดำน้ำ ว้าว ว้าว
Hello?
อ่าวันนี้เช็คเช็คเออเช็ค
Check, check. Welcome. This is my baby, Nori.
ยินดีต้อนรับนี่คือ
I know she looks a bit rough, but this girl never let me down once.
โนลี่ที่รัก ของฉัน
You are going quite deep in the ocean, so make sure to take care of her.
โอเค
Look around. There should be a big dent in one of the walls. Use your hammer to take care of it.
อือฮึ เฮ้ย เฮ้ย มึงขึ้นรัวรัวจังวะ ตีอะไรอ่ะ อ๋อกำแพง อ๋อเนี่ยนะ
Well done.
อ๋อ โอเค
Oh, but what's that behind you?
อืมอะไรอยู่ข้างหลัง อ๋อ ทำไงอ่ะ
That is one big leak.
เออมันเป็นรู ใหญ่
Fix that with your welding gun.
อืม ต้องใช้ กดโลหรือเลขสอง อ๋อ โอเค อ๋อ ซ่อมมัน
Once it's welded, you need to hammer it back into place.
อ๋อแล้วก็ใช้ hammer อีก โอเค
Good work.
ดีมา
Make sure to fix those leaks as soon as possible to avoid flooding the entire sub.
ก โอเค
Well, you seem to be ready. Let the descent begin!
Ready Let the business begin อะไรของมันวะกัปตันมึงนี่บ้าเนาะ
Captain over.
มึงนี่มีอารมณ์ขันดีเนาะ โอเคอะ หืม เฮ้อ อ่าลงไปละเหมือนเราจะไปช่วย ช่วยใครวะ ไม่รู้อ่ะก็ต้องรอดูนะ อ่าลงไปละ กัปตันตั้งชื่อเขาว่าโนรินะฮะโนริ นะเธอเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงด้วยนะ อ่าละ present มาละ A Game by Ladies เอาละโอ้โหสุดยอดไปแล้วสำหรับการ น่ารัก ว้า สุดยอด อ่า make with Unity ด้วย อืม สุดยอดนี้ทำสุดยอดมาเลยนะ Unity แสดงว่าเขาถนัดมาก บ่นอะไรเนี่ยเฮ้ย Sinking Iron กำลังจมเหล็ก นี่ <laughs> กำลังจมของเหล็ก อาจารย์ เราลงมาแล้ว
All right. You can check your depth by looking at the gauge on the right side of the sub's controls.
อือฮึ
Once that little red thing reaches the bottom, that's when we reach our goal.
ความลึก อ๋อเอ้ย
Whoa! I felt that up here. Did you hit something?
รู้สึกได้เลย โอ้ย
Oh, you definitely hit something.
บ่นมากเออตัวอะไรน่ะตัวอะไรน่ะ What the freak ตัวบ้าอะไรวะน่ะ เฮ้ย กัปตันไม่ลงมาเองอ่ะไอ้แค่เจอเรื่องเลยเนี่ย เออเจอเรื่องเลยเนี่ยโอ้จ้า เอาแล้ว
Uh-oh. Um, uh, the chains. So, uh, you're free falling right now?
โอเคเชือกหลุดไอ้โซ่หลุด
I'll fix this and keep my baby safe.
อย่า panic อย่า panic ส้มมันส้มมัน ช่วยที่รักของฉัน
Captain over.
กูฮากูฮากัปตันไว้ ฮากัปตันมากเลยกัปตันเรื่องอารมณ์ขันอะอะไรเราต้องซ่อมเหรอ โหชิบหายละอันนี้ความดึงนะขวามือเราเนี่ย เอาละโอ้ย โคตรไวบอกเลยโคตรไวอันนี้นะเอาไหมเนี่ย เอาเว้ย อันนี้ความลึกนะที่เราต้องลงไปถึง แล้วเชือกไอโซ่แล้วโซ่มันโซ่มันตัดนะเราเราเลยเราเลยแบบลงเออทางไหนทางไหน ไหนไหนเอานี่นี่อืมมันจะพูด Engine Room โอเคน่าจะ easy ไม่น่าจะมีอะไรมาขวางเราได้ ตอนนี้ลงมาระดับสองละ เออนี่นี่ปาก โอเค easy มันตัวอะไรวะน่ะ ตัวโคตรใหญ่ แล้วเรือน้ำบ้าอะไรมันบังคับไม่ได้ด้วย ไหนไหนไหน เอ้ยเยอะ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  โอเคโอเค โอเค ไหนไหนไหนเฮ้ยทางไหนวะ เออซ่อมอือต้องดูแลอุ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ เอ้า วันนี้นี่อือตาบอด โหตัวอะไรวะเนี่ย จับย่างแดกแม่งไงนี้แม่งเลยดีไหมฮะ เอ้ยทางไหนวะเอ้ยมันดูเลยงี้ ดูยากจัง ของแม่งมาที่เดิม มาตีซ่อมตีซ่อม เรานี่ก็แข็งแกร่งเนาะ เอาค้อนตีก็ซ่อมได้ละ เอ้ยโอ้โหสองที่โอ้โห เออหนักเกินหนัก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  เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเยอะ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 โอ้จะจะซ้อมซ้อมซ้อม โอ้โห อืมอืมหนักเกินเฮ้ยเฮ้ย อืมใจเย็นอืม ใจเย็นใจเย็นไอ้ห่าตัวบ้าใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ย ซ่อมไม่ทัน มามามาโอ้โหแล้วโอ้โหเราอยู่ลึกแล้วเนี่ย ครึ่งหนึ่งของระดับน้ำทะเล โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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  พอพอพอแล้วพอแล้ว แล้วเราต้องซ่อมนานเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยโอ้ยมันเยอะเนี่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 ย มันเยอะเนี่ยมันเยอะเนี่ยมันเยอะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย โอ้โหอือหือ ล้าวจนได้ มือแข็งมือแข็ง มือแข็ง เออเออหมดสักที <laughs> พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ทางไหนวะ โอ้ยพี่พี่พี่เยอะเยอะเยอะ จะสุดแล้วนะ จะสุดแล้วนะ เยอะสุดแล้ว โอเค นั่นน่ะจะมันเราจะถึงสุดแล้วเอ้ย โอ้นนน โอ้ยอุ้ย หลายตัวหรือไงวะ อย่าอย่าอย่าให้น้ำมันปล่อย อย่าให้มันเล้าอย่าให้มันเล้า อย่ามันจะรั่วนะ เราต้องรีบซ่อม รีบตีให้เร็วที่สุดโอ้โหนั่นไงลืมดูไม่เอ้ย นั่นไงรั่วเลย ไอ้ไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห เออจริง เออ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  ทางไหนตีม่วงหมดละ อือรั่วบ่อยรั่วบ่อยเดี๋ยวนะรั่วบ่อยข้างหลังรั่วบ่อย ข้างหลังรั่วบ่อย เอ้ยตีดิวะ โอ้โห แม่งเอ้ยอุ้ย ตาย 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 หรือเปล่า รอด อูนึกว่าตาย ยังอีกอีก
Can you hear me?
เออได้ยิน
What is happening?
คงไม่น่าถามนะ ไม่น่าถามนะอย่างนี้ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ละ
I, I think you've reached the bottom, and I think I can pull you up. Hold on!
เออรีบๆเลย อะไรเจออะไร อ๋อน่าฮัลโหล กด E ใกล้ๆกับอ่าหน้าต่างเพื่อแฟดนะ monster ถ้าปล่อยมันนานเกินไปมันจะฆ่าเราโอเค โอ้ต้องแฟดใส่ว่ะ มาละแต่เหมือนเดิมใช่ไหม เอาละครับ
Okay, it's coming up.
เออเร็วๆ
You bring my baby back alive!
นี่มึง
Captain over!
เบื่อกัปตันไว้อย่าเป็นอะไรกัปตันเนี่ย เอาละมาละ น่าจะเหมือนเดิมเพราะวะ แล้วแต่มันเพิ่มอันนี้เข้ามา มามามาเออนู่นนู่น เออมีหลายตัวมีหลายตัวไหม โอเคน่าจะยากขึ้นน่าจะยากขึ้นแค่นี้ก็กูจะตายหาเนี่ยกัปตันเร็วๆกัปตันโอ้ ต้องดูตาต้องดูไอ้ตรงไหนวะ เอ้าไหนวะ เฮ้ยแฟดแฟดดีวะ ไปไปไปโอเค โอเคโอเค อยู่กับผมไว้อยู่กับผมไว้ เราจะรอดไปด้วยกัน เราจะรอดไปด้วยกันนะ ช่วยผมตีด้วย ยังไงยังไงเสียง มันฟังเสียงอยู่แต่แยกเสียงไม่ค่อยออกเอ้ยอืมเกือบแล้วอย่าหา แม่งเอ้ยมัวแต่ดู มัวแต่ดูกำแพง ไหนวะ ข้างหน้าดูยากว่ะ โอ้โหไม่เฮ้ย ถ้าตามมาถ้า monster มาตอนนี้ตายหา ตีไงเกือบแล้ว โอเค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  โอเคโอเค โอ้โหบ่อยซะด้วยนะข้างหลังมันมันโจมมันโจมตีข้างหลังบ่อยมาก โอ้โหมาสองที่โอ้โห เออนี่แน่ ซ่อมเลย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 เร็วๆตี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  แล้วก็นี่นี่ตี ตี มีไหมมีไหมนี่ โอ้โห โอ้โหมือมือมือหยิกมือหยิกเออ เดี๋ยวเก็บ เอ พี เอส แม่งโอ้ยเยอะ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  โอ้ยตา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 ยปัง ตรงไหนตรงไหน โอ้หนักว่ะ มาดิ อุ้ยน้ำมันล้นด้วยว่ะ ตาตาตาไม่นี่ไม่ได้แดก โอ้ยตามันลายว่ะ เรือน้ำมันขึ้นสนิมด้วย โอ้เยอะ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  โอ้โห นี่แน่ไม่ได้แดก โอเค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 ข้างหลังหลังโอ้ข้างหลังเต็มเลย เหมือนได้ยินเสียง monster ไอ้นั่นหือ ฟ้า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  นี่แน่ไปไกล โอเคโอเคโอเค โอ้ยมือหยิกหมดละเมาส์จะพังแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำไหลเต็มเลย ตาตาไปไกลๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยข้างไหน อีไม่เห็นข้างหน้าเกือบแล้ว ข้างหน้าโคตรเนียน ตรงไหนวะ ไหนวะ ข้างหน้าไม่เห็นจริงข้างหน้าเนียนมาก โอเคโอเคมันเริ่มหนักขึ้นนั่งไงเราจะถึงแล้ว เร็วๆเลยกับตันกับตันเร็วๆ เอ้ยเอ้ยเกือบหืม แม่งมีหวังเริ่มใหม่ถ้าตายเนี่ย มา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 เถอะมาเถอะจะถึงละ ยังไงยังไงยังไงเจ้าปีศาจ อืม มามามา โอ้โหรั่ว เร็ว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  ไปไปไป โอ้ยมึงก็ตีหนักเกิน เย้ โอ้ กัปตันเอ้ยมึงพากูมาเนี่ยเสี่ยงโคตรเลย กัปตันเอ้ย กัปตันมาคุยเลยกัปตันอย่างเงียบ แล้วเราถึงเรือแล้วนะ แม่งเกือบตาย อย่าบอกนะ เฮ้ย ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ เอาละครับเรียบร้อยโดนไปแดกละ โอ้ยยังไม่จบอีก
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
Where's my baby? Where's Nori?
โดนแดกไปละ โดนแดกไปละ เฮ้ย
Let me go!
ปล่อยสู้เอ้า ก็ก็จะเศร้าให้แหละนะแต่ ประโยคท้ายก็โอ้ย วิ่งโอ้โหเยอะ เยอะ ว่าแล้วว่าแล้วทำไมมันเยอะว่าแล้วเอ้ยเรือจม จม จม ตายคู่ ตายคู่ จบ จบแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหทีมเขาเยอะมาก ลูบี้อ๋อโอเค เออ มีโหมด hardcore มีโหมด hardcore ด้วย เอาลืมอะไรลืมดูกดอย่างเดียวเลยตุ้ย มี extra เราได้ปืนแชน มาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้มี unlock อีกเหรอแสดงว่ามีเยอะเนี่ย ให้เรากด play อ๋อจะเลือก โอเคนะถ้าใครอยากให้เล่นโหมด hard นะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะก็สำหรับนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้วโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะก็คอมเมนต์กันมาได้เหมือนกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ